ครับผมโอเคลองมาดูต่อที่โหมดของลำโพงนะครับ ใช้ต่อกับพวกเครื่องเล่นโทรศัพท์มือถือ iPod ทั่วไปทุกรุ่นนะครับ สามารถใช้ได้หมดนะครับ เพิ่มหรือลดเสียง เราใช้ที่ตัวเครื่องของเราได้เลยนะครับ เพิ่ม เพราะว่า หน้าจอของตัวลู่วิ่งตัวนี้ มันเป็นลักษณะของ speaker ใช้ลักษณะของลำโพง เพิ่มกระจายเสียงจากโทรศัพท์ออกมานะครับทำให้เราออกกำลังกายได้แบบไม่เบื่อ กระตุ้นให้การออกกำลังกายของเราได้นานขึ้นครับผม โอเค อย่างหน้าจอเรามาดูหน้าจอนะครับ
Really?
ลักษณะของหน้าจอ มันจะมีบ่งบอกไว้ชัดเจนว่า
No. No.
ตัวนี้ จะเป็น incline อ๋อโทษนะครับ ตัวนี้จะเป็นระยะทาง ตัวนี้จะเป็นเวลา และตัวนี้ความเร็วครับผม ส่วนตัวนี้ก็เป็นแคลอรี่ แล้วก็การเต้นของหัวใจ และลักษณะของความชัน ซึ่ง incline ตัวนี้ที่บ่งบอก หน้าจอก็จะมีกราฟิกในลักษณะของการวิ่ง เหมือนลักษณะคล้ายๆ พวกโปรแกรมการวิ่งวิ่งแข่งกับเราอะไรพวกนี้ครับผม ส่วนหน้าจอกราฟพวกนี้โอเคเรามาดูกัน เรามาสตาร์ทเครื่อง ทุกเครื่องนะครับ มันจะมีจังหวะให้เราตั้งตัวประมาณ 3 วิหน้าจอก็จะบ่งบอก ส่วนตัวกราฟตัวนี้ ก็จะวิ่งไปเรื่อยๆจนเต็มรอบนาทีของเราที่เราวิ่งไปนะครับผม แล้วก็มันจะบ่งบอกลักษณะของกราฟลักษณะคล้ายๆความชัน ซึ่งเป็นโปรแกรมที่เราใช้ โอเค การเต้นของหัวใจที่ว่า เราต้องจับตรงนี้สองข้าง หน้าจอก็จะพลิกขึ้นมาอย่างที่บอกครับผม เชิญดูนี้ครับ โอเค จับทั้งสองข้าง นิ่งไว้ประมาณสัก5 วิประมาณโดยประมาณนะครับ มันก็จะกระพริบบอกว่าหัวใจเราเต้นขณะนี้ อยู่ที่ กี่ครั้งต่อนาทีนะครับ ส่วน พื้นที่หรือว่าเรียในการวิ่ง ของลักษณะของผ้ายาง ตัวนี้ความกว้างซึ่งกว้างขนาดประมาณ 52 52 ถึง 52 เซนนะครับ ความยาวอยู่ประมาณเมตร5เมตร40ประมาณนั้นนะครับผม ซึ่งรองรับการใช้ของตัวผู้เล่นสูงสุดได้ถึง 140-150 กิโลครับผม โครงสร้าง การรองรับน้ำหนักตรงนี้ซึ่งออกแบบมาให้รองรับน้ำหนักเยอะโครงสร้างจำเป็นเลยครับผม ซึ่งต้องออกแบบมาให้การรองรับที่แข็งแรงขึ้น ทุกตัวยิ่งตัวนี้ต่อให้ขนาดใหญ่พื้นที่กินมากแค่ไหน คุณเล่นเสร็จคุณสามารถพับเก็บได้ครับ ทุกตัว มันจะล็อกของมันอัตโนมัติคือเป็นตัวนี้ แล้วเมื่อกรณีที่คุณเล่นเสร็จคุณต้องการย้ายหรือว่าต้องการโมพื้นที่ คุณก็เอนลงมาครับผมเอาเท้าอย่างนิดนึง แล้วก็เข็นได้เลยครับ ในลักษณะตอนที่คุณจะเอาลง คุณก็ดันขึ้นนิดนึง ดันท้ายขึ้นนิดนึงปุ๊บเอาเท้าแตะตรงนี้ครับ นะครับแล้วก็ดันลงมานิดนึงแล้วก็ปล่อยได้เลยเพราะพวกนี้ออกแบบมาใช้ระบบไฮดรอลิก ซึ่งป้องกันการกระแทกนะครับ ก็ส่วน เมื่อกี้โปรแกรมเยอะมากยังไม่หมดครับ ฟังก์ชันของมันเราสามารถเปิด เพิ่มความเร็วหรือลดความเร็วที่มือข้างขวาได้เลยนะครับ เป็นปุ่ม นะครับ ซึ่งแยกไว้ชัดเจนนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายก็จะเป็นความชัน ลักษณะของ incline บวกลบสูงต่ำลักษณะนั้นนะครับ แยกไว้ชัดเจนเหมือนกันครับผม โอเค ก็ หลักๆแล้วตัวนี้โครงสร้าง ใหญ่รองรับผู้ใช้อยู่ที่ประมาณ 140 110 กิโลครับผม ซึ่งเหมาะกับคนรูปร่างใหญ่ที่ต้องการลดน้ำหนัก ถือว่าเป็นลู่วิ่งตัวหนึ่งที่ คงทนต่อการใช้งานหนักๆวันนี้ขอจบการ present ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ